สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนบ่ายเนาะค่ะ สาวอ้วนกินแซ่บมาแล้วจ้า มื้อนี้สาวอ้วนกินแซ่บได้เมนูขนมเส้นซาวน้ำยากระเทียมดองนะจ้ะ ผักกินกับกินแกล้มก็สิมีลวกผักกะหล่ำจ้ะ มีลวกผักไชยาหรือผักผงชูรสจ้ะ มีแคบหมูจ้ะ และมีเม็ดกระถินกับสะตอสาวอ้วนโรยมานำแล้วนะจ้า สาวอ้วนขออนุญาตคนก่อนเด้อจ้ะ แซ่บจ้ะ กินแซ่บกินนัวกันเลยนะจ้า เขือเทศจ้ะ สะตอเม็ดใหญ่ๆ จ้ะ มาเด้อจ้ะ มากินนำสาวอ้วนเด้อจ้า บ่แม่นซาวปลาร้าเด้อจ้า ซาวน้ำยาเทียมดองมื้อนะ เม็ดกระถินจ้ะ สาวอ้วนคิดยากนะจ้ะ มื้อนี้เส้นสดเด้อจ้ะ บ่แม่นเส้นแห้ง สภาพอากาศจังหวัดเลยมื้อนี้มืดครึ้มฮ้อนอบอ้าวจ้ะ ฝนตกปรอยๆ จ้ะ รสชาติเก่าจ้ะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน
อย่าปลูกแย่กันหลาย ไป
แซ่บจ้ะ หาหยังมานั่งกินพร้อมสาวอ้วนเด้อจ้ะ ให้กินแซ่บๆ
ไปถ่ายรูปอยู่หน้าวัดป่าแบบนี้ ไปข้างทาง อยากลงมาคุยอยู่หน้าวัดก่อน ถามเขาก่อน
สาวอ้วนสิพากินแซ่บๆ จ้ะ เบิดเกลี้ยงเลยจ้า สาวอ้วนก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า ถ้าสาวอ้วนกินบ่สุภาพ กินมูมมาม หรือว่าเว้าบ่สุภาพ ก็ขอโทษขออภัยนำได้เลยจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอ้วนกินแซ่บนำได้เลยจ้า สำหรับมื้อนี้สาวอ้วนกินแซ่บลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า